AFF Suzuki ครับปีนี้ ห้ามพลาด มาร่วมเชียร์ทัพช้างศึกไปกับ กูรูคาเฟ่กูรูตัวจริงด้านฟุตบอลลุ้นรับ iPhone 13 Pro Max และของรางวัลอื่น ๆ อีกเพียบ ติดตามกิจกรรมเชียร์บอลไทยส่งท้ายปีได้ที่ Facebook Fanpage กูรูคาเฟ่ที่นี่ที่เดียว
คืนนี้ใครเป็นคอบอลต้องนอนดึกกันอีกแล้วนะครับ จริงๆไม่ใช่นอนดึกด้วย โน่นน่ะพระบิณฑบาตนอนเช้าเลยทีเดียวเพราะว่าเขาแข่งกันตอนตี 3เปลี่ยนเวลาเป็นหน้าหนาว กว่าจะแข่งจบก็ตี 5เพราะฉะนั้น ดูแลสุขภาพร่างกายตัวเองดีๆด้วยตอนนี้ไวรัสโควิดสายพันธุ์ใหม่ มาแล้วนะครับไม่รู้จะมาถึงเมื่อไหร่ก็ระมัดระวังตัวเอาไว้อยู่ในความไม่ประมาทสำหรับพรีเมียร์ลีกคู่เอกนะฮะคืนนี้เตะกันหลายคู่คู่เอกเนี่ยคือศึกเมอร์ซีไซด์ดาร์บี้นะครับที่กูดิสันพาร์คบ้านของเอเวอร์ตันที่มีอดีตกุนซือของหงแดงอย่างเฮียหนวดราฟาเอลเบนิเตสนะครับเป็นกุนซือ ลิเวอร์พูล นะครับ อย่างที่ผมบอก ตอนวิพากษ์วิจารณ์นัดล่าสุดเวลาลิเวอร์พูลชนะเนี่ยจะชนะเกมศูนย์นะครับ 100% เลย เวลาชนะคู่แข่งคู่แข่งยิงประตูไม่ได้เกมล่าสุดก็ถล่มเขาไม่เกรงใจสาขา2เลยนะ 4-0 ก่อนหน้านั้นก็ ยิงทีมที่มาแรงอย่างอาร์เซนอลก็4 ดอก ยิงกระจายอ่ะพูดง่ายๆนะครับตัวผู้เล่นก็ทยอยกันกลับมาไอ้ที่เจ็บอยู่อย่างโรเบโตฟิมิโน่ก็ไม่มี ผลเสียหายอะไรมากเพราะว่าดิโอโกโชต้าพอฟิมิโน่ไม่อยู่เขาก็ทำหน้าที่แทนแล้วก็ยิงประตูได้บางทีเด็กหงอาจจะชอบมากกว่าตอนฟิมิโน่ด้วยเพราะว่าโชต้าเนี่ย เล่นเป็นแบบไม่ใช่ false nine ไม่ใช่กองหน้าตัวหลอกคือแบบจะเล่นเหมือนยืนเป็นหน้าเป้าแล้วก็คอยพุ่งเข้าชาร์จคอยโฉบเข้าไปยิงเนี่ยนะครับแล้วก็สถิติการทำประตูเนี่ยมันสูงนะครับเพราะฉะนั้นเด็กหงอาจจะชอบใจแล้วก็ตรงกลางใช่ไหมฮะเป็นกองกลางในฝันของเจเยนคล็อปเขาเลยทีเดียวมีฟามินโญเป็นตัวรับมีตัวเชื่อมนะฮะมีตัวเชื่อมตัวขับเคลื่อนเนี่ยอย่างตีอาโกอาคันทาร่ากับจอร์แดนเฮนเดอร์สันนะครับเกมรับก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรโจโกเมสที่เจ็บอยู่ก็ไม่ค่อยได้ลงเล่นอะไรอยู่แล้ว ส่วนเอเวอร์ตันครับ ตั้งแต่ไปบุกไปเสมอแมนยูมาไม่ชนะใครเลยบอกแล้วนะอย่าทำอะไรแบบนี้ใครก็ตามรังแกปีศาจแดงมักจะได้รับผลกรรมนะฮะดูหลายทีมเลสเตอร์ แอสตันวิลล่ากว่าจะกลับตัวกลับใจได้ต้องรอพี่เจิดมาทะลึ่งไปชนะแมนยูที่โอลด์แทฟฟอร์ดเห็นไหมฮะเอเวอร์ตันเหมือนกัน ไม่ชนะใครในพรีเมียร์ลีกเนี่ย7 นัดติดต่อกันโอ้โห 2 เดือนน่ะ2 เดือนเนี่ยเตะเอเวอร์ตันไม่ชนะใครเป็นแฟนเอเวอร์ตันนี่เครียดกัดนิ้วกันแล้วอ่ะนะครับแล้วตัวผู้เล่นก็ไม่ค่อยจะสมประกอบนะเกมนี้อาจจะได้ริชาริสันนะครับกลับมาก็โอเคหน่อยเพราะริชาริสันก็พอจะเป็นผู้เล่นที่มีทีเด็ดแต่ ดอมฮะไม่ใช่ดอมโตเรโต้นะดอมคือโดมินิก คาเวิร์ดลูวินก็ยังเจ็บอยู่ยังกลับมาไม่ได้เช่นเดียวกับกองหลังคนสำคัญอย่าง ยาริมีน่านะครับขาด2คนนี้ไปมาส่งผลกระทบค่อนข้างเยอะนะครับเอเวอร์ตันกลายเป็นทีมที่เสียประตูง่ายแล้วก็ยิงประตูยากยิงเขาไม่ค่อยได้บทจะเสียก็เสียแบบเสียง่ายๆเสียเยอะ เมื่อฤดูกาลที่แล้วเนี่ยต้องบอกว่า ทอฟฟี่สีน้ำเงินฝากรอยแค้นเอาไว้ให้ลิเวอร์พูลอย่างเจ็บช้ำนะฮะสร้างความแสบสันรูตูดให้กับ ลิเวอร์พูลนะฮะสร้างความเจ็บช้ำแสบสันเนี่ยให้กับเด็กหงส์เพราะว่านอกจากจะชนะลิเวอร์พูลได้เป็นครั้งแรกในรอบแบบหลายสิบปีแล้วนะครับ เกมแรกที่เจอกันจำได้ใช่ไหมฮะ เฟอร์จิลฟันไดเจ็บเพราะใคร ติอาโก้คันทาร่าเจ็บเพราะใคร อุตส่าห์ยิงตีเสมอได้โดน VAR ต้องพูดเบาๆ โดน VAR ยึดคืน รู้นะรู้ว่าเจ็บรู้ว่าแค้นเพราะฉะนั้นนะครับผมบอกให้เลยณปัจจุบันลิเวอร์พูลกำลังร้อนแรงเอเวอร์ตันเล่นในบ้านก็จริงแต่ไม่ได้เปรียบเหี้ยอะไรหรอกนะครับเอเวอร์ตันกำลังระส่ำสภาพทีมย่ำแย่ โอ้โห และคิดดูนะครับ ถ้าเชลซีวันนี้เชลซีจ่าฝูงลง ถ้าเชลซี พลาดท่าไม่ชนะวัตฟอร์ดไปเยือนวัตฟอร์ดไง แล้วลิเวอร์พูล ระบายออกซึ่งความ คลั่งแค้น นะครับความอึดอัดความอัดอั้นที่โดนเอเวอร์ตัน ทำกับตัวเองเมื่อฤดูกาลที่แล้วทำให้ตัวเองเนี่ยกลายเป็นทีมพิการต้องแพ้คาบ้าน6 นัดไอ้สัตว์ ผมบอกให้เลยวันเนี้ย กูดิสันพาร์ค ใครบ้านอยู่แถวนั้นรีบโทรไปบอกครับ กระจายแน่ ไฟไหม้ ระเบิด หนาว ครบทุกอย่างครับใครอยู่แถวนั้นใครมีญาติอยู่แถวนั้นรีบโทรไปแจ้งให้ออกมาโดยด่วนเลยครับ